สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะทุกคนผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับผมของค่ายเครือข่าย ดี แท็ก เนี่ยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจอยากสมัครเน็ตอยู่นะครับก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็กดตามได้เลยนะครับผมก็มาอัปเดตให้นะครับผมโปรเน็ตล่าสุดในตอนนี้นะครับของเครือข่าย ดี แท็ก เนี่ยนะครับ ย้ำนะครับทุกคนว่าฟรีนะครับผมสามารถกดตามได้เลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมอาจจะได้เป็นแค่บางเบอร์หรือว่าบางซิมเท่านั้นนะครับผมแนะนำให้ทุกคนสมัครให้ครบไปเลยนะครับผมหวังว่าจะได้สักตัวหนึ่งนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนก็มีทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับผม สำหรับตัวแรกนะครับกดดอกจัน สองสองสองดอกจัน สี่ แปดสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับให้เน็ตมาสิบกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่เจ็ดวันนะครับก็นะครับผมเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดสามารถใช้งานได้อยู่ที่หนึ่งสัปดาห์เลยนะครับแต่ว่าถ้าหมดแล้วก็จะหมดเลยนี่นะครับลองกดดูได้เลยนะทุกคน ถัดไปตัวที่สองนะครับกดดอกจันสองสองสองดอกจัน สองเจ็ดห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตนะครับผมให้มาสิบกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ลดสปีดนะครับผมแต่ว่าถ้าหมดแล้วก็จะหมดเลยนั่นเองนะครับ ถัดไปตัวที่สามนะครับก็กดดอกจันสองสองสองเหมือนกันนะครับดอกจัน สองเก้าสี่สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็เน็ตสิบกิกนะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่เจ็ดวันนะครับหรือว่า หนึ่งอาทิตย์นะครับทุกคนก็เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันบ้างนะครับ สำหรับตัวที่สี่กดดอกจันสองสองสองดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับเน็ตสิบกิกให้มาอยู่ที่เจ็ดวันเหมือนเดิมนะครับผม ถัดไปตัวที่ห้านะครับ สำหรับตัวที่ห้าก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมดอกจันสองสองสองดอกจัน สี่หกสี่เหลี่ยมให้มาอยู่ที่สิบกิกนะครับใช้งานได้นะครับทุกคนก็อยู่ที่เจ็ดวันนะครับหรือว่า หนึ่งอาทิตย์นะครับทุกคน ไม่ลดสปีดนะครับผมสามารถเล่นได้ทุกแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดู YouTube ก็สามารถทำได้นะครับผมตัวนี้ก็ลองกดไปดูได้เลยนะครับ ถัดไปนะทุกคนก็จะเป็นตัวที่หกนะครับกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สาม ดอกจันแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับเน็ตให้มาหนึ่งกิกสามารถใช้ได้อยู่ที่หนึ่งวันนั่นเองนะครับก็นะครับผมเล่นได้ทุกแอปนะครับไม่ลดสปีดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับผม สำหรับตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดนะครับผมกดดอกจัน หนึ่งศูนย์สามดอกจัน เก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่สิบกิกนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ทุกคนก็คืออยู่ที่ สามสิบ วันนะครับ ใช้ได้นะครับผมแบบไม่อั้นแล้วก็ไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับทุกคนใช้ได้ หนึ่ง เดือนเลยนะครับ ผมโคตรคุ้มนะครับผมสำหรับใครที่สมัครได้ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนสมัครให้ครบไปเลยนะครับ ผมหวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้กันนะครับ ใครได้นะครับ ทุกคนก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้นะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ ผมสำหรับโปรเน็ตฟรีของเครือข่าย ดี แท็ก นะครับ ลองกดให้ครบไปเลยนะครับ ได้ตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ทุกคน